ไม่น่าเชื่อโค้ชแคนาดาพูดถึงมดวิภาวีหลังทำแต้มรัวๆ จากกรณีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกีหรือ ตุรเคียนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ สิบห้า ของโลก ลงสนามเกมที่สองพบกับแคนาดา หลังนัดแรกแพ้แชมป์เก่าอิตาลีไปแบบสูสี สองถึงสาม เซต ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เก็บ สาม คะแนนเต็มได้สำเร็จแถมทำให้สาวไทยทะยานขึ้นสู่อันดับ สิบสี่ ของโลกได้อีกด้วย โดยไฮไลท์ของเกมดังกล่าวต้องโฟกัสไปที่ มด วิภาวีสีทองที่โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตบสาวไทยเลือกส่งลงเป็นตัวจริงแทน เพียว อัชราพรคงยศ ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมแรกที่พ่าย อิตาลี ซึ่งปรากฏว่าวิภาวีไม่ทำให้แฟนกีฬาไทยผิดหวัง เมื่อช่วยทั้งเกมรับและเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำคนเดียว สิบแปด คะแนน พ่วงตำแหน่งผู้ทำแต้มสูงสุดของเกมไปครอง เรียกได้ว่าแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลกไปเลย นอกจากนี้มีการเผยบทสัมภาษณ์แชนนอนวินเซอร์โค้ชทีมชาติแคนาดาในช่วงที่ทีมตามหลังสาวไทย ศูนย์ถึงสอง เซตว่าถึงกับอึ้งในฝีมือของวิภาวีที่ถือเป็นอาวุธลับของลูกยางไทย จนทำให้การแก้เกมเป็นไปอย่างยากลำบาก ตอนนี้ระบบการเล่นของเรารวนไปหมด เราพยายามเล่นให้เร็ว แต่ก็ผิดพลาดเยอะมาก ทีมไทยเล่นได้หลากหลาย แล้วยอมรับตามตรงคือ เราไม่ได้ส่องฟอร์มผู้เล่นที่ชื่อ วิภาวีมาก่อนด้วย วันนี้วิภาวีเล่นดีมาก ฉันวางแผนมาด้วยการคิดว่าตำแหน่งนี้ อัชราพรจะกลับมาเล่นไหวทำให้ทุกอย่างต้องมาปรับใหม่หมด โค้ชวัย สี่สิบสาม ปีกล่าว สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ สาม ด้วยการพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า